สวัสดีครับพี่น้องของเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่าน เมื่อวานนี้มีพี่น้องของเพื่อนจากจังหวัดนนทบุรี ให้ผมช่วยจัดหาชวนชมให้ ผมก็หาจากสวนของผมด้วย แล้วก็วิ่งไปที่สวนของพี่ตู่หนองจอก ส่งให้ท่านดู สามสี่ ต้นนะครับ ส่งรูปให้ท่านดู ในท้ายที่สุดท่านก็ตัดสินใจเลือกเอาต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นชวนชมอยู่ที่สวนของพี่ตู่หนองจอก เป็นสายพันธุ์ยักษ์อราบิคัมนะครับสำหรับต้นนี้ ผิวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกเข้มๆสำหรับอาราบิคัมต้นนี้ แต่ที่สะดุดตาก็คือเนี่ยแหละครับ กิ่งของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โห กิ่งมาแบบถี่ยิบเลยนะครับ ถ้าหากว่าหลงเข้าไปเนี่ยโอ้โห คงจะหาทางออกไม่ได้แล้วครับ กิ่งเยอะอย่างเงี้ย อ่าครับ เนี่ยเป็นสายพันธุ์ยักษ์อาราบิคัม ผิวพรรณวรรณะของเขาเนี่ยก็บ่งบอกถึงความเป็นไม้ที่ได้อายุแล้วนะครับ น่าจะประมาณ สาม ปีได้สำหรับชวนชมต้นนี้ ทีนี้ ในส่วนของโขดรากของเขาเนี่ยนะครับ มีความยาวความสั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกันในบางเส้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องของเพื่อนที่ซื้อไปนะครับ น่าจะต้องยึดเส้นที่มันสั้นที่สุดเนี่ยเป็นหลักก็คือเส้นนี้นะครับเดี๋ยวผมนะ เออเนี่ยนะครับ ยึดเส้นนี้เป็นหลัก นะฮะความยาวเนี่ยคงจะต้องยึดเส้นนี้เป็นหลัก ส่วนเส้นอื่นก็ตัดไปนะครับ ตัดให้มันเท่ากับเนี่ยเส้นนี้ เนี่ยตัดให้เท่ากับเส้นเส้นนี้ครับเนี่ยเนี่ย แล้วพอ เอ่อ รากแตกออกมาใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะ ได้ ฐานที่ สวยงาม ตรงนี้มาตรงนี้อีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าหากว่าท่านเทียบกับ มือของผมก็จะเห็นว่ามีลำต้นที่มีขนาดใหญ่พอสมควรสำหรับชวนชมต้นนี้นะครับ สมภูมิของเขาความที่กิ่งแตกออกมาเยอะก็สวยงามทีเดียวนะครับ สมภูมิ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจากนี้ผมก็จะทำการแพ็คแล้วก็วิ่งไปส่งให้ พี่น้องของเพื่อน จากจังหวัดนนทบุรี ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับ ที่ให้เราช่วย จัดหาชวนชมให้